ร้อยไทยไอเดีย
สวัสดีค่ะ อยู่กับสู้ชิงและรอยไทยไอเดียค่ะ สู้ชิงกินอาหารตะวันออกมานานติดๆกันหลายๆวันแล้วเริ่มจะรู้สึกเบื่อแล้วค่ะ วันนี้อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมากินอาหารตะวันตกดูบ้าง และพอนึกถึงอาหารตะวันตกนะคะ ก็จะนึกถึงอาหารอิตาลีขึ้นมา แต่ฟังดูทำยากใช่ไหมคะ วันนี้อยากลองท้าทายตัวเอง แต่ขอมีตัวช่วยเป็นรอยไทยแกงพะแนงค่ะ จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไปทำอาหารพร้อมๆกันค่ะ เมนูอาหารอิตาเลียนที่เราจะมาลองทำกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเมนูที่ใช้ราวิโอลี่ค่ะ คุณผู้ชมอาจจะเคยลองกินราวิโอลี่มาแล้วนะคะ แต่อาจจะยังไม่เคยลองกินราวิโอลี่กับพะแนงก็ได้ เพราะฉะนั้นเมนูในวันนี้ค่ะ ราวิโอลี่ชีสซี่พะแนงค่ะ มาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ จะมีรอยไทยน้ำแกงพะแนง มะเขือพวงค่ะ แล้วก็มีโหระพานะคะ พริกชี้ฟ้า แล้วก็ใบมะกรูด และที่สำคัญขาดไม่ได้ราวิโอลี่ของเราจะเป็นไส้ชีสนะคะ มีเครื่องปรุงนิดหน่อยค่ะ มีเกลือแล้วก็มีพริกไทยด้วยค่ะ ขั้นตอนเริ่มต้นค่ะ เผาหม้อให้ร้อนก่อนเลยค่ะ หยิบรอยไทยน้ำแกงพะแนงพร้อมปรุงนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆรินลงไปทั้งกล่องเลยนะคะ นี่คือเสียงที่เราอยากจะได้นะคะ เสียงชาๆของน้ำแกงแบบนี้นะคะ เทลงไปเนี่ยได้กลิ่นน้ำแกงพะแนงหอมๆลอยขึ้นมาเตะจมูกทันที เทให้หมดกล่องเลยค่ะ รอให้เดือดก่อนสักครู่ เราก็จะใส่ราวิโอลี่ของเราเนี่ยลงไปต้มในน้ำแกงเลยค่ะ น้ำเดือดปุดๆแล้วนะคะ ซูชิงจะใส่ราวิโอลี่เข้าไปแล้วค่ะ ที่เราต้องรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยต้มราวิโอลี่นะคะ เพราะว่าเราต้องการจะรักษารูปร่างของมันเอาไว้ไม่ให้เละค่ะ เราจะรอให้มันเดือดนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ต้มให้ราวิโอลี่ของเราสุกจนเกินไปค่ะ เพราะเราต้องการที่จะให้มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบเยิ้มเยิ้มนิดนึงนะคะ เราจะใส่มะเขือพวงของเราแล้วค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยของเราค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมรสชาติของน้ำแกงราวิโอลี่ของเรานะคะ อืม น้ำแกงเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อยากจะกินน้ำแกงคู่กับราวิโอลี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ เราจะมาจัดจานราวิโอลี่ชีสซี่พะแนงของเรากันแล้วนะคะ ตักเอาเนื้อเนื้อขึ้นมานะคะ วางลงไป ในจานของเราเนี่ยสรรพคุณทางอาหารเยอะมากเลยนะคะ มีมะเขือพวงช่วยชะลอความแก่ เดี๋ยวเราจะมีพริกชี้ฟ้า เป็นการช่วยย่อยอาหารด้วย เพิ่มน้ำไปหน่อย ดูสวยงามแล้วนะคะ เราจะมาแต่งกันด้วยใบมะกรูดนะคะ ใบโหระพานะคะเลือกสวยๆมาสักช่อหนึ่งแล้วก็ ปักไปตรงกลางแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะเมนูราวิโอลี่ชีสซี่พะแนงของเราเป็นการผสมผสานระหว่างตะวันออกตะวันตกโดยมีรอยไทยเข้ามาช่วยค่ะ ท้าทายตัวเองสำเร็จแล้วค่ะอาหารอิตาลีไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะถ้าหากว่ามีรอยไทยเข้ามาเป็นตัวช่วยค่ะในครั้งหน้าในรอยไทยไอเดียนะคะซูชิงจะมีเมนูอาหารอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกบ้างคอยติดตามชมกันได้ค่ะวันนี้ซูชิงลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ร้อยไทยไอเดีย
Ampolfood The Healthy Taste.